สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยเภสัชศาสตร์ม.รังสิตของเรา น้องๆมาดูกันนะคะว่ามาที่นี่น้องๆจะได้รับประสบการณ์อะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะน้องๆจะได้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่ามีคุณค่ามากๆประโยชน์นะคะที่ได้รับจากการไปฝึกงานที่ต่างประเทศเนี่ยน้องๆจะได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆของประเทศที่น้องๆไป เรียนรู้วิธีการคิดทัศนคติในการทำงานนะคะและนอกจากนี้ค่ะเราจะได้เอาความรู้ที่เราเรียนที่วิทยาลัยของเรานี้นะคะไปใช้และดูศึกษาวิธีการทำงานในต่างประเทศเพราะเรากำลังจะฝึกให้น้องๆเนี่ยเป็น global pharmacist ค่ะ สำหรับวิทยาลัยเภสัชศาสตร์ของเรานะคะเรามี connection ที่น้องๆเนี่ยจะไปเปิดประสบการณ์ไปฝึกงานในต่างประเทศได้นะคะเช่นอเมริกา อังกฤษฝรั่งเศสออสเตรเลียญี่ปุ่นไต้หวันและสิงคโปร์ค่ะ สำหรับขั้นตอนการสมัครนะคะเพื่อที่จะไปฝึกงานที่ต่างประเทศเริ่มต้นเลยน้องๆสมัครสอบเพื่อที่จะเข้าเรียนที่วิทยาลัยเภสัชศาสตร์ม.รังสิตค่ะจากนั้นน้องเรียนแต่ละชั้นปีนะคะให้ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างมีความสุขจากนั้นติดตามประกาศการฝึกงานต่างประเทศและสุดท้ายดูคุณสมบัติของที่ที่น้องๆอยากจะไปฝึกงานค่ะ น้องบางคนอาจจะทราบแล้วว่าการเรียนที่วิทยาลัยเภสัชศาสตร์เนี่ยจะมีอยู่สองสาขาด้วยกันอันดับแรกก็คือการบริบาลทางเภสัชกรรมสาขาที่สองเนี่ยเราเรียกว่าเภสัชกรรมอุตสาหการนะคะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆทั้งสองสาขามีโอกาสที่จะได้ไปเปิดประสบการณ์การฝึกงานในต่างประเทศทั้งสองสาขาค่ะเพราะว่าน้องจะสามารถเลือกว่าอยากจะทำงานวิจัยในระยะสั้นกับมหาวิทยาลัยที่เรามี connection หรือไปฝึกงานที่ในร้านยาซึ่งทั้งสองสาขามีความจำเป็นที่จะต้องได้เรียนรู้ตรงจุดนี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู how to เตรียมตัวอย่างไรเพื่อที่จะไปฝึกงานที่ต่างประเทศค่ะ สำหรับการเตรียมตัวก่อนไปฝึกงานที่ต่างประเทศนะคะน้องๆเริ่มจากความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเรียนเภสัชศาสตร์ก่อนเลยค่ะจากนั้นเตรียมความพร้อมในด้านภาษาและสามารถที่จะมาปรึกษาอาจารย์นะคะได้ที่ศูนย์วิเทศสัมพันธ์เพื่อแนะแนวการไปฝึกงานในต่างประเทศค่ะ ทางศูนย์ของเรานะคะจะมีการ support น้องๆในแง่ของข้อมูลต่างๆของประเทศที่น้องๆสนใจจะไปฝึกงาน รวมทั้งหาข้อมูลในแง่ที่พักอาศัยนะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในย่านที่น้องๆจะไปอยู่ จากนั้นถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คือถ้าน้องๆอยากจะปรึกษาเวลาที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็สามารถที่จะติดต่อทางศูนย์วิเทศสัมพันธ์ได้โดยตรง หรือจะปรึกษาอาจารย์ประจำแหล่งฝึกด้วย ก็ย่อมทำได้เช่นกันค่ะ